สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในกระด้งของอ้อนี้ค่ะมันคือผลสุกงอมค่ะสุกแก่จัดของฝรั่งขี้นกใส้แดงนะคะเป็นแบบว่าพันธุ์พื้นถิ่นพื้นเมือง ซึ่ง ถ้าสมมติเวลาที่เราจะเอามารับประทานเนี่ย ผลที่อร่อยเนี่ยมันจะเป็นผลที่แก่จัดรุ่นอย่างนี้นะ ถึงจะอร่อยแต่ถามว่าทำไมอ้อถึงได้ปล่อยให้มันงอมสักขนาดนี้เหตุผลคืออ้อจะเอาเมล็ดพันธุ์ ใช้คำว่าเก็บเมล็ดส่งให้กับเพื่อนๆที่สนใจสั่งเมล็ดพันธุ์ของฝรั่งขี้นกกันเข้ามา เวลาที่อ้อจะจัดเก็บเมล็ด จะผ่าให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันอ้ออัดคลิปเองไม่มีใครถือกล้องให้ผ่าเองมือเดียว ผ่าปุ๊บเข้าข้างในป้าบเห็นไหม จะได้เป็น ไส้แดง ซึ่งฝรั่งขี้นกที่บ้านอ้อจะมี2สายพันธุ์คือฝรั่งขี้นกไส้แดงกับฝรั่งขี้นกแบบนี้แหละแต่ไส้ข้างในเหลืองอ๋อยเลยซึ่งคลิปที่แล้วทำไปแล้วฝรั่งขี้นกไส้เหลืองใครที่ใครสนใจอยากจะได้เมล็ดพันธุ์ของฝรั่งขี้นกไปปลูก087ค่ะเพื่อนๆ6069955 ID Line AUNGSARA09 อังสรา09กับพันธุ์ฝรั่งขี้นกเก็บเงินปลายทางขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ